สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีมังกรและลัคนามังกร การทำนายมีทั้งหมด 3 part นะคะ คนโสดมีคู่และความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน Time stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะ เริ่มที่คนโสดนะสถานการณ์ความรักของคุณ Wheel of Fortune Ace of Cups Hangman นะคะ King of Wands แล้วก็ Justice นะ ชาวธาตุไฟค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ ได้แก่เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ โชคชะตาของคุณกำลังหมุนเวียนเปลี่ยนไปนำพาสิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะ เป็นความรักครั้งใหม่ เป็นโอกาสใหม่ๆ เป็นมิตรภาพใหม่ๆ เป็นกัลยาณมิตรใหม่ๆ แต่คุณดูเหมือนจะไม่ได้สนใจนะคะ เกี่ยวกับโชคชะตาที่นำพาอะไรก็แล้วแต่เข้ามา เหมือนคุณหยุดนิ่ง หยุดนิ่งอยู่กับความคิด อยู่กับสภาวะความรู้สึกที่มันดิ่งอยู่ตรงนั้นนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของซึมเศร้านะคะ เข้ามาแทนที่จะรู้สึกว่าไม่ได้อยากทำอะไร ไม่ได้อยากสุงสิงกับใคร อยากอยู่กับตัวเอง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ขอดูคนที่ทำให้คุณเป็นแบบนี้หน่อย สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง 9ถ้วย 3ไม้เท้า 3ดาบ Tower แล้วก็ 10ไม้เท้านะคะ คนคนนี้นะคะ เด่นๆเลยจะเป็นความรักแบบเพศเดียวกันนะคะ หรือ LGBT LGBTQ เนาะ ในที่นี้นะคะ สถานการณ์ความรักของเขารอใครบางคนอยู่ รอให้ใครบางคนเปิดใจ แล้วก็หันหลังให้กับใครบางคนในอดีตนะคะ 3ดาบ ตัวเขาเองนะ ไอคนที่เขารอก็ดันเหมือนกับว่า อาจจะไม่ได้คิดหรือรู้สึกไปในทิศทางเดียวกันกับเขาเท่าไหร่นะคะ ก็มองว่านะ ก็มีฟีลที่อาจจะอกหักนิดนึงนะคะ แบบกระทันหันด้วย จากที่คิดเอาไว้ว่าคนคุยน่าจะคิดแบบนี้รู้สึกแบบนี้เหมือนกัน แต่กลายเป็นว่าเฮ้ยมันพลิกล็อกว่ะนะคะ มันพลิกล็อกมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเอาไว้นะคะ ก็เลยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะหนักอกหนักใจค่อนข้างหนักพอสมควรสำหรับเขานะคะแล้วเขาคนนี้คิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง Magician Lovers คนคนนี้เขาเคยรักคุณนะ แต่มีในเรื่องบางอย่างที่ผิดหวัง นะคะ ทำให้ผิดหวังซึ่งกันและกัน หรือมีความรู้สึกผิด อยู่ลึกๆภายใน นะคะ มีอาการซึมเศร้าด้วยเช่นกันนะคะ ถามว่าเขายังรักคุณอยู่ไหม ใช่ เขายังรัก เขายังรู้สึกดีๆกับคุณอยู่ คิดถึงช่วงเวลาที่ผ่านมา พอเจอกับเรื่องราวที่ตัวเองอกหักหรือผิดหวังก็ เข้าใจใน feeling ของคุณขึ้นมาทันใดนะคะ โอเค ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับ เขาบ้าง The Star คุณยังมีความหวังในตัวเขานะคะ คุณยังมีความหวัง ว่าวันหนึ่งเราคงจะได้คุยกัน นะคะ แต่คุณก็ไม่ได้อยากที่จะแบบ หวังจน ดิ่ง ก็ดิ่งพอสมควร แต่ก็ไม่ได้ดิ่งขนาดที่คุณทำอะไรไม่ได้เลย คุณก็พยายามนะคะ ที่จะดึงตัวเองเนี่ย ไปโฟกัสอย่างอื่น การงานหรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะคุณรู้สึกได้ว่าเขาไม่ได้สนใจคุณ เขาหันหลังให้กับคุณนะ ทำได้แค่เก็บเขาเอาไว้ในใจ เก็บเขาเอาไว้เงียบๆ แล้วพยายามที่จะตัดใจจากเขาให้ได้นะคะ ภายความรักนะ คุณรู้สึกว่าเขาบอกว่าคุณนะเข้ามาใกล้เขามากกว่าคนอื่นๆ อาจจะสนิทกับเขามากที่สุดจากช่วงเวลาที่ผ่านมา รู้จักคนรอบตัวเขามากที่สุด อะไรอย่างเงี้ย รู้เกี่ยวกับเขามากที่สุดมากกว่าคนอื่น แต่เขาคิดว่าฉันและเธอเนี่ยอาจจะดูเด็กเกินไปที่จะไปถึงความสัมพันธ์ที่จะจริงจัง หรือเขาอาจจะมองว่า ทัศนคติความรักของเขายังไม่ได้โตมากพอนะคะ สิ่งใดที่เขาเคยพูดอะไรกับคุณไปนะคะ ที่เป็นคำพูดที่ไม่ดีกับคุณ เขาก็อยากที่จะเอาคำเหล่านั้นกลับมา เพราะตอนนี้เขารู้แล้วนะคะว่าเขารักคุณ I love you นะคะ โอเค ไปที่ บทสรุป คนโสด Queen of Pentacles King of Swords โอเค ในช่วงนี้นะคะ เหมือนคุณจะต้อง balance ความรู้สึกของตัวเอง สิ่งที่เข้ามานะคะ โฟกัสที่ตัวเอง เยียวยาตัวเองก่อนนะคะ เยียวยาตัวเองก่อน ออกไปเจออะไรที่แปลกๆใหม่ๆบ้างนะคะ เพื่อที่จะไม่ต้องอยู่กับสภาพแวดล้อมแบบเดิมๆนะคะ เพราะอาจจะทำให้คุณจมแล้วก็ดิ่งมากกว่าเดิม โดยที่คุณคิดว่า คุณก็ดิ่งแต่ก็ไม่ได้ดิ่งขนาดนั้น จริงๆแล้วคุณจะดิ่งมากกว่านี้ ถ้าคุณไม่เจออะไรใหม่ๆ หรือสิ่งที่มันจะทำให้คุณมีความรู้สึกขึ้นๆลงๆบ้าง ไม่ใช่แบบแนวเรียบอย่างเดียวนะคะ ไพ่ความรัก Safe for you to love wedding นะคะ Calling in your soulmate นะคะ เป็นการ อธิษฐานขอพรนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวความรักนะ เพื่อที่จะได้เจอกับความรักที่มันเซฟกว่านี้ หรือปลอดภัย หลายๆคนมองไปถึงความสัมพันธ์ที่อยากจะแต่งงาน นะคะ อยากจะแต่งงาน อยากจะเจอความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงแล้วอ่ะ <coughs> ไพ่แนะนำว่าอาจจะต้องมาจากการ อธิษฐานหรือมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เค part คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณและก็คนรักนะ มาดูไพ่ฝั่งคุณนะคะ ไพ่ฝั่งคุณ สถานการณ์ความรักจะเป็นยังไง Page of Pentacles Devil Justice 6 เหรียญ แล้วก็ Magician นะคะ ชาวธาตุดินค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ มังกรพฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ ตัวคุณอาจจะเจอกับสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่ มีในเรื่องของตัวเลือก การสับราง การแบ่งเวลา ตัวเลือกตรงนี้มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องของชู้รักเสมอไป อาจจะเป็นเรื่องของลูกด้วยนะคะ เรื่องของลูก เรื่องของครอบครัวนะคะ ที่จะไม่เกี่ยวข้องหรือเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่จะต้องเหมือนแบบ เที่ยวไปเที่ยวมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้นะคะ จะไม่ต้องมองว่าเป็นเรื่องของ บุคคลที่3ในเชิงชู้รักเสมอไป นะคะ แต่ตรงเนี้ยมันมีในส่วนของความสัมพันธ์ที่จะต้องมีการแบ่งเวลาให้ดีกว่านี้ มีเรื่องของการตัดสินใจเกิดขึ้น แต่ยังไม่พร้อมนะที่จะตัดสินใจเหมือนคุณเนี่ยที่ต้องมั่นใจ อะไรหลายๆอย่างก่อนนะคะ ถ้าช่วงนี้มีเรื่องของการตัดสินใจก็มองว่า นะคะ อย่าคิดคนเดียว อย่ารีบตัดสินใจนะคะ ทิ้งเวลาไปสัก นิดนึงก่อน แล้วค่อยมาเริ่มตัดสินใจกันนะคะ โอเค ฝั่งคนรักของคุณเป็นยังไงบ้าง 3ไม้เท้านะคะ Ace of Cups Lovers 5ไม้เท้า โอเค ธาตุดินนะคะเมื่อกี้ แล้วก็มีธาตุลมเนาะ กุมเมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ความรักความสัมพันธ์ฝั่งเขา มันก็มีในเรื่องของความลุ่มหลงเกี่ยวกับบุคคลที่3เข้ามา มีอาการนอย มีอาการหันหลังให้กับฝั่งของตัวเรา นะคะ พอหันหน้าเข้ามาคุยกัน มันก็เอาในเรื่องของอีโก้เข้ามาเป็นบทสนทนา เข้ามาร่วมในบทสนทนาเลยไม่ว่าจะคุยอะไรกันสื่อสารอะไรกันก็จะกลายเป็นตีกันทะเลาะกันนะคะ ทะเลาะกันคุยกันไม่เข้าหูมันไม่คลิกแล้วอะ มันกลายเป็นว่าลุ่มหลงกับอีกคนนึงจน ไม่ว่าจะคุยอะไรกับคนในความสัมพันธ์เนี้ย ก็จะไม่เข้าตาไม่ถูกอกถูกใจนะคะ เอาความเย็นชา เอาอีโก้มาแทนที่นะคะ ต่อไปนะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ Nine of Wands 8 ถ้วย ดูเขาจะมีกำแพงกับคุณมากเลยอะ เพราะด้วยนิสัยของเขาที่มีความเป็นเด็กสูง จะมีการประชดประชันหรือใช้อารมณ์เข้ามาแทรกค่อนข้างจะเยอะ นะคะ เขารู้สึกว่าคุณเองก็ไม่ได้สนใจไม่ได้แคร์เขาหรอก คุณก็คงจะติดเพื่อนเหมือนกันติดสังคมมั้ง เหมือนอย่างที่เขาเป็นอยู่ นะคะ ต่างคนต่างไม่เลือกที่จะพูดคุยกันแบบดีๆอะ แต่จะเป็นการประชดประชันหรือใช้อารมณ์ โดยเฉพาะฝั่งเขานะใช้อารมณ์เข้ามา ค่อนข้างเยอะ ตัวคุณล่ะคะคิดและรู้สึกยังไง 6 ถ้วย คุณนะพยายามนะ ที่จะ อ่อนลงนะคะ ที่จะอ่อนลง ที่จะเป็นฝ่ายเย็นมากขึ้นนะคะ ปรับเปลี่ยนตัวเอง พยายามเข้าหานะ แต่คุณก็รู้สึกว่าเข้าหาแล้วมันแปลกๆอ่ะ มันไม่ได้รับการตอบรับที่ดี กลายเป็นว่า คุณจะเข้ามาในลักษณะของการง้อ ก็กลายเป็นทะเลาะกันหรือไม่เข้าใจกันอีกนะคะ คือมันก็ดูจะไม่ลงล็อกเลย เหมือนจิ๊กซอว์เนี่ย มันต่อกันแล้วมันไม่ติดอ่ะ มันต่อกันแล้วมัน เป็นคนละล็อกกันอะ มันไม่เข้ากันแล้วอ่ะ ประมาณนั้นนะคะ ข้อความจากเขาถึงคุณนะ คุณเป็นคนที่น่าดึงดูดมากๆนะ แต่ตอนนี้ฉันอาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้นแล้ว หรือว่าฉันอาจจะไม่ได้ว่างแบบว่าโฟกัสที่คุณขนาดนั้นนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่ฉันจะต้องฮีลใจตัวเองตอนนี้ เขาจะมองว่าตัวคุณก็คงจะมีในเรื่องของบุคคลที่3 เขาก็เลยคิดว่าฉันก็คงต้องมีบ้างแหละ เป็นการประชดประชันหรือมีความนิสัยเป็นเด็กอะ นิสัยเด็กคืออะไร ใช้อารมณ์เนาะ เอาแต่ใจประชดประชันอะไรอย่างเงี้ย เลยเกิดเรื่องราวเหล่านี้ขึ้นในความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะ ต่อไปบทสรุป Magician คุณจะต้องใช้สติ ใช้สมาธิ ใช้ความคิดค่อนข้างเยอะในการที่จะควบคุมนะคะ หรือจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ แต่ก็อย่างที่บอกว่ามันเหมือนจะเป็นส่วนของที่จะต้องมี พื้นที่หรือช่องว่างตรงกลาง มากขึ้นในความสัมพันธ์หรือมันมีระยะห่างมากขึ้นนะคะระหว่างคุณกับเขานะคะและเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่เป็นเกี่ยวกับบุคคลที่3ก็เป็นสิ่งที่จะต้องตัดสินใจ นะคะ ตัดสินใจได้ไหมล่ะ ก็มองว่ายังไม่ได้ นะคะทิ้งเวลาไปอีกสักนิดนึงนะคะแล้วค่อยคิดค่อยตัดสินใจ โดยใช้เหตุและผลหรือคิดให้ถี่ถ้วนมากที่สุด ช่วงนี้คุณจะค่อนข้างเหงาเหงานะเพราะว่าคนรักอาจจะไม่ค่อยได้สนใจหรือใส่ใจหรือเป็นการพูดคุยทีไรก็มีปัญหาทะเลาะกันอีกแล้วนะคะ ความเชื่อใจระหว่างคุณกับเขายังมีอยู่ไหมยังเท่าเดิมไหมเห็นคุณค่าของตัวเองเห็นคุณค่าของอีกคู่อีกคนหนึ่งคนรักของคุณนะคะความสัมพันธ์ที่ มันแน่นแฟ้นตรงเนี้ย นะคะ ความเชื่อใจ ถ้ามีมาก ความสัมพันธ์ โอกาสที่จะแน่นแฟ้นเหมือนเดิมก็มีมากแต่ถ้าความเชื่อใจมีน้อย ความสัมพันธ์ นะคะที่จะคอมมิตเมนต์หรือแน่นแฟ้น มันก็จะจืดจางลงนะคะ โอเค part คนมีคู่ก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุย ไพ่ฝั่งคุณนะคะ10เหรียญ Nine of Pentacles โอเค คุณอาจจะ dealing กับชาวธาตุลมนะคะ กุมภ์เมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะเป็นช่วงเวลาของการพูดคุยนะคะศึกษาดูใจเรียนรู้ซึ่งกันและกันในที่นี้เด่นๆเลยจะเป็น ชาวต่างชาตินะคะหรือความรักทางไกลความรักในโลกออนไลน์ หรืออยู่ต่างจังหวัดต่างที่กันนะคะแค่นั้นก็ได้เป็น feeling ที่คุณค่อนข้างรู้สึกอบอุ่นใจอะ ได้รับการ support จากคนรอบข้างนะคะจากครอบครัวจากเพื่อนฝูงนะคะค่อนข้างจะ support กับคนนี้พอสมควรเลยนะคะ ส่วนฝั่งเขาเป็นยังไง The Sun 5ถ้วย 3ไม้เท้าคนคนนี้อาจจะมีอดีตที่ยังฝังใจอยู่บ้างนะแต่เขาพร้อมจะเริ่มต้นใหม่นะคะการเริ่มต้นใหม่ก็เป็นเรื่องราวที่ดีแต่ก็ต้องเข้าใจว่าเขายังมีอดีตที่ยังฝังใจอยู่บ้างฉะนั้นแล้วมันอาจจะไม่ได้ 100% แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ตรงนี้ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ให้เวลาเขาหน่อย แล้วคุณก็ทำให้ดีที่สุดในมุมของคุณนะคะ ต่อให้คนเก่าเขาจะทำไม่ดีแค่ไหนหรือจะไม่ดียังไงนะคะคุณจะต้องดีกว่า นะคะเอาใจมาชนะใจเขาให้ได้นะ ฝั่งของความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นยังไง Ace of Wands 4ไม้เท้า เขากลัวความสัมพันธ์ที่จะ commitment เพราะอดีตของเขาไม่ใช่เพราะคุณนะ ด้วยความที่ว่าอดีตมันก็คงจะจบไม่ดีอะ แล้วมันจะทิ้งบาดแผลให้กับเขาไว้ นะคะ มันทำให้เขากลัว เขาไม่กล้า แต่ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่เปิดโอกาสที่จะ commitment เลยในชีวิตนี้มันก็ไม่ใช่ นะคะ ก็ต้องให้เวลาเขานิดนึงนะ ให้เขาได้เชื่อใจ ให้เขาได้วางใจกับคุณให้ได้นะคะ ให้เขาได้สลัดว่า อดีตมันคืออดีต นะคะ มองมันเป็นบทเรียนก็พอ ไม่ต้องเอามันมาเป็นทุกอย่างในชีวิต คุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขานะ Queen of Cups นะคะ 10 ไม้เท้า King of Cups คุณต้องพยายามใจเย็นนะคะ ใจเย็นๆ ใช้ความเป็นน้ำเข้ามาแทนที่ คุณอาจจะรู้สึกอึดอัด หรือรู้สึกหนักไปบ้าง เกี่ยวกับตัวเขา หรือมีอะไรหลายๆอย่างที่อยู่ในใจคุณ คิดแล้วคิดอีก พูดออกไปดีไหม ควรจะคุยกับเขาหรือเปล่า ก็มองว่านะคะ รอจังหวะดีกว่า คุณน่าจะรู้ดีว่าจังหวะไหนควรที่จะบอกคำในใจออกไป หรือไม่ควรที่จะบอกไป แนะนำว่าอย่าไปกดดันเขา นะคะ กับความรู้สึกที่เรามีความจริงจังนะ เรามีความจริงใจนะ ใช้เวลาในการพิสูจน์นะคะ และให้เวลาเขาในการที่จะ healing ใจตัวเองนะ สุดท้ายนะคะ บทสรุปนะคะ Ace of Pentacles เป็นการให้ นะคะ ให้ด้วยความจริงใจ เริ่มต้นใหม่ด้วยความจริงใจ อย่าพยายาม เป็นคนที่ ต้องครอบครองเขาหรือ ขีดเส้นกำหนดชีวิตนู่นนั่นนี่ในตัวเขานะคะ <coughs> ให้เวลาเขาในการที่จะ healing เยียวยาใจตัวเอง ต้องเข้าใจว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เป็นแฟนกันนะคะ เราเป็นความสัมพันธ์ที่ ศึกษาหรือเรียนรู้กันอยู่นะคะ ก็ต้องให้สเปซเขา อย่าเป็นแบบเขาต้องการแฟนหรือคนรักในอนาคต ไม่ใช่ต้องการแม่หรือพ่อที่จะมา จำกัดชีวิตเขาต้องทำนู่นทำนี่หรือจุกจิกจู้จี้กับชีวิตของเขามากจนเกินไปนะคะ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะ โอเค ไพ่ความรักนะคะ ให้โอกาสความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้ง สำหรับความสัมพันธ์นี้มองว่านะคะ คุ้มค่าที่จะรอนะคะ separation คือรอให้เขาที่จะ เข้าใจตัวเอง เยียวยาตัวเอง แล้วก็ตัดขาดจาก อดีตได้แบบ 100% แล้วก็เข้าใจบทเรียนของความรักที่ผ่านมานะคะ โอเค คลิปของมังกรก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ